สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงยุคที่น่าตื่นเต้นมาก ๆ ยุคหนึ่งในประวัติศาสตร์ศิลปะตะวันตกนะครับ ก็คือยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยา หรือว่า Renaissance ที่ศิลปะนี่เฟื่องฟู แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปเอ่อแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียว เนื้อหาหลักๆ ที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยเราอิงมาจากบทความศิลปินเอกแห่งยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยา สิบแปด ท่านนะครับ จากเว็บ the collector dot com ซึ่งเขาก็รวบรวมศิลปินคนสำคัญไว้เยอะเลย แต่ว่าเพื่อการเจาะลึกให้เห็นภาพชัดๆหน่อย แล้วก็เข้าใจแก่นของการเปลี่ยนแปลง วันนี้เราคัดมา แปด ท่านที่เป็นเหมือนเสาหลัก หรือเป็นตัวแทนความหลากหลาย แล้วก็นวัตกรรมสำคัญสำคัญของยุคนี้เลยครับ ตั้งแต่ยุคแรก ๆ ไปจนถึงคนที่ส่งไม้ต่อให้ยุคถัดไป เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือไม่ใช่แค่การไล่ชีวประวัติหรือผลงานไปเรื่อยๆนะครับ แต่เราอยากจะลองสำรวจดูว่าศิลปินเหล่านี้เนี่ยเขาไม่ได้แค่คิดเทคนิคใหม่ๆ ทางจิตรกรรม ประติมากรรม หรือสถาปัตยกรรมเท่านั้น แต่ว่าเอ่อพวกเขาสะท้อนแล้วก็ร่วมสร้างมุมมองใหม่ๆ ต่อโลก ต่อมนุษย์ แล้วก็ต่อบทบาทของศิลปะเองได้ยังไง จากยุคกลางที่เน้นเรื่องศาสนามากๆ มาสู่ยุคที่มนุษย์เริ่มกลับมาเป็นเอ่อศูนย์กลางความสนใจ
ใช่เลยค่ะ ต้องเข้าใจก่อนว่าเรเนซองส์เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องศิลปะอย่างเดียวนะคะ แต่มันเป็นการตื่นรู้ทางปัญญาครั้งใหญ่เลย มีการฟื้นฟูความสนใจในศาสตร์ความรู้ยุคคลาสสิก ทั้งปรัชญาวรรณกรรม วิทยาศาสตร์ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันส่งผลให้เกิดความเข้าใจใหม่ๆ เกี่ยวกับศักยภาพของมนุษย์ ความเป็นมนุษย์ ศิลปะในยุคนี้ก็เลยเหมือนเป็นกระจกบานใหญ่ ๆ เลยค่ะ ที่สะท้อนการเปลี่ยนแปลงทางความคิดสังคมออกมาได้ชัดเจนที่สุด
โอ้ น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยการเปลี่ยนแปลงนี้กันเลยดีกว่าครับ เริ่มต้นที่ฟลอเรนซ์เมืองศูนย์กลางสำคัญเลย กับบุคคลที่มีบทบาทอย่างยิ่งเลยในด้านสถาปัตยกรรม คนแรกที่เราจะพูดถึงก็คือเอ่อฟิลิปโป บรูเนเลสกีครับ สถาปนิกคนสำคัญจากฟลอเรนซ์ เขาว่ากันว่าเขาใช้เวลาหลายปีเลยนะครับ เดินทางไปโรมเพื่อศึกษาพวกซากปรักหักพังของสถาปัตยกรรมโรมันโบราณแบบละเอียดมากๆเลย
ถูกต้องค่ะ การที่เขาไปศึกษาอย่างรุ่นลึกในสถาปัตยกรรมคลาสสิกเนี่ยทำให้บรูเนเลสกี้เข้าใจหลักการออกแบบ สัดส่วน แล้วก็เทคนิคการก่อสร้างแบบโบราณ ซึ่งเขาก็นำมาปรับใช้ในงานของตัวเอง จนกลายเป็นรากฐานสำคัญของสถาปัตยกรรมเรเนซองส์เลยค่ะ ผลงานที่เด่นที่สุด แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของยุคนี้เลย อืม ก็น่าจะเป็นการออกแบบแล้วก็สร้างโดมขนาดมหึมาของมหาวิหารฟลอเรนซ์หรือซานตามาเรียเดลฟิโอเรนั่นเองค่ะ
โดมนั้นยิ่งใหญ่จริง ๆ นะครับ คือเห็นภาพแล้วยังทึ่งเลย มันมีความสำคัญยังไงบ้างครับ ในเชิงเทคนิคหรือว่าเชิงสัญลักษณ์
ในเชิงเทคนิคเนี่ยนะคะ มันคือความท้าทายทางวิศวกรรมครั้งใหญ่มากๆ เพราะว่าเป็นโดมขนาดใหญ่แห่งแรกเลย ที่สร้างขึ้นโดยไม่มีโครงค้ำยันจากข้างในแบบที่เคยทำกันมา อืม ตั้งแต่ยุคโรมันโบราณนู่นเลยค่ะ บรูเนเลสกี้ต้องคิดค้นเทคนิคแล้วก็เครื่องมือใหม่ๆ ขึ้นมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลย แสดงถึงความเป็นอัจฉริยะทางวิศวกรรมที่ล้ำหน้ามากๆ ส่วนในเชิงสัญลักษณ์นะคะ โดมเนี้ยก็เปรียบเสมือนมงกุฎของเมืองฟลอเรนซ์ เป็นสัญลักษณ์แห่งความทะเยอทะยาน ความมั่งคั่ง แล้วก็การเกิดใหม่ทางปัญญาและศิลปะของเมืองนี้เลยค่ะ
โอ้โห ยิ่งใหญ่ทั้งขนาดและความหมายเลยนะครับ แล้วเหมือนว่าเขาไม่ได้เก่งแค่เรื่องสร้างตึกอย่างเดียวใช่ไหมครับ ผมได้ยินมาว่าเขามีส่วนสำคัญกับงานจิตรกรรมด้วย
ใช่ค่ะ อีกหนึ่งนวัตกรรมสำคัญเลยที่บรูเนเลสกี้คิดค้นแล้วก็อธิบายหลักการได้ ก็คือมุมมองเชิงเส้นหรือ linear perspective นะคะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นการใช้หลักการทางคณิตศาสตร์ เรขาคณิต มาสร้างภาพลวงตาของความลึก แล้วก็พื้นที่ สาม มิติ บนพื้นผิว สอง มิติได้อย่างสมจริงมากๆ
อ้าว การมองเห็นภาพให้ดูมีมิติเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องธรรมชาติหรอครับ ทำไมถึงต้องเป็นการคิดค้นด้วยล่ะครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือการรับรู้ความลึกด้วยตาของเราเนี่ย มันเป็นเรื่องธรรมชาติก็จริง แต่ว่าการจะถ่ายทอดสิ่งที่เราเห็นนั้น ลงบนผืนผ้าใบ หรือผนังให้มันดูสมจริงตามหลักการเดียวกันเนี่ย มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยค่ะ มุมมองเชิงเส้นที่บรูเนลเลสกี้วางหลักการไว้เนี่ย มันไม่ใช่แค่เทคนิคการวาดภาพนะคะ แต่มันสะท้อนมุมมองที่เปลี่ยนไปของมนุษย์ในยุคนั้นด้วย ที่เริ่มให้ความสำคัญกับการรับรู้ ประสบการณ์ของปัจเจกบุคคลมากขึ้น เป็นการสร้างโลกทัศน์ที่มันสมจริง มีเหตุผล วัดได้ในสายตาของผู้ดู แบบที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย ต่างจากศิลปะยุคกลางที่มักจะเน้นสัญลักษณ์ทางศาสนามากกว่าความสมจริงทางกายภาพค่ะ หลักการนี้เนี่ยโอ้โห ปฏิวัติวงการจิตรกรรมในยุคต่อมาแบบมหาศาลเลย
เข้าใจเลยครับ เป็นการเปลี่ยนวิธีมองโลกผ่านศิลปะจริง ๆ นะครับ ทีนี้จากสถาปัตยกรรมมาสู่ประติมากรรมกันบ้าง กับโดนาเทลโล อีกหนึ่งศิลปินคนสำคัญของฟลอเรนซ์ ซึ่งน่าสนใจว่าเขาเคยเอ่อร่วมเดินทางศึกษาศิลปะโบราณกับบรูเนเลสกี้ด้วย
ใช่ค่ะ ทั้งสองคนก็เป็นเพื่อนร่วมงานกัน แล้วก็อาจารย์ลูกศิษย์กันในบางช่วงด้วย การเดินทางไปศึกษาศิลปะโรมันโบราณด้วยกันนี่ ส่งอิทธิพลต่อทั้งคู่เลย แต่โดนาเทลโลเนี่ยเขานำแรงบันดาลใจนั้นมาสู่โลกของประติมากรรมค่ะ จุดเปลี่ยนสำคัญที่เขาทำเลยคือการฟื้นฟูประติมากรรมรูปคนเปลือย แบบตั้งอิสระหรือ freestanding nude sculpture นะคะ ซึ่งเป็นรูปแบบที่แบบว่าแทบจะหายไปเลยในศิลปะตะวันตกช่วงยุคกลาง ที่จะเน้นเรื่องศาสนาเป็นหลัก
หา การปั้นรูปคนเปลือยนี่ถือเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอครับ ในยุคนั้น
ถือว่าเป็นเรื่องที่กล้าหาญแล้วก็เป็นการปฏิวัติทางความคิดพอสมควรเลยค่ะ เพราะว่าศิลปะยุคกลางจะมองว่าร่างกายมนุษย์เป็นสิ่งที่ไม่จีรัง อาจจะนำไปสู่บาปได้ การกลับมาสร้างรูปปั้นเปลือยอย่างเปิดเผย โดยเฉพาะงานชิ้นเอกอย่างเดวิดที่ทำจากสำริดนะคะ สร้างราวๆปี หนึ่งพันสี่ สี่สี่ศูนย์ ซึ่งถือเป็นรูปปั้นเปลือยชายแบบตั้งอิสระชิ้นแรกในรอบกว่าพันปีเลยนะ อันนี้แสดงถึงการกลับมาให้คุณค่ากับร่างกายมนุษย์ในแบบคลาสสิก ที่มองว่าเป็นความงามตามธรรมชาติ แล้วก็ยังแสดงความเชี่ยวชาญทางกายวิภาค การแสดงออกทางอารมณ์ที่สมจริงมากๆ เป็นการปูทางให้ศิลปินรุ่นหลังๆ กล้าที่จะสำรวจร่างกายมนุษย์ แล้วก็ความงามแบบคลาสสิกมากขึ้นค่ะ
นอกเหนือจากเดวิดที่ดังมากๆแล้ว แหล่งข้อมูลบอกว่าเขายังทำงานศิลปะประเภทอื่นด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ โดนาเตลโลเป็นศิลปินที่มีความสามารถหลากหลายมากจริง ๆ นอกจากงานปั้นสำริดหินอ่อนแล้ว เขายังทำงานออกแบบกระจกสีให้กับโบสถ์ด้วยนะคะ แล้วที่น่าสนใจมากๆก็คือ ประติมากรรมนูนต่ำที่ทำจากแก้วหลอม ซึ่งเป็นเทคนิคที่หาดูได้ยากมากๆ ในศิลปะตะวันตก แสดงให้เห็นถึงจิตวิญญาณของมนุษย์เรอเนซองส์จริง ๆ ที่มีความสามารถรอบด้าน แล้วก็ไม่หยุดที่จะทดลองเทคนิคใหม่ ๆ ค่ะ
ครับ จากฟลอเรนซ์คราวนี้เราลองขยับไปดูทางตอนเหนือของยุโรปกันบ้างนะครับ กับยานฟานไอค์ศิลปินชาวเฟลมิชเอ่อปัจจุบันก็คือส่วนหนึ่งของเบลเยียมเนเธอร์แลนด์แถบนั้น ที่ถือเป็นผู้ปฏิวัติวงการจิตรกรรมทางนั้นเลย
ใช่ค่ะ ในขณะที่อิตาลีกำลังฟื้นฟูศิลปะคลาสสิกกันอยู่ ทางเหนือเขาก็มีการพัฒนาจิตรกรรมที่น่าทึ่งไปอีกแบบนะคะ ยานฟานไอนี่โดดเด่นมากๆ ในเรื่องการใช้สีน้ำมัน ซึ่งเขาพัฒนาเทคนิคจนสามารถสร้างรายละเอียดที่สมจริงได้แบบโอ้โหน่าทึ่งมาก ไม่ว่าจะเป็นพื้นผิวของผ้า โลหะ อัญมณี หรือแม้กระทั่งแสงเงาที่ตกกระทบบนวัตถุต่างๆ ผลงานของเขามักจะเต็มไปด้วยรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆ แล้วก็มีการใช้สัญลักษณ์ที่ซับซ้อนซ่อนอยู่ด้วยทำให้ภาพมีความหมายลึกซึ้งขึ้นไปอีกค่ะ
มีผลงานชิ้นไหนที่แสดงเอกลักษณ์ของเขาได้ชัดเจนบ้างครับ
ชิ้นที่ดังแล้วก็เป็นที่รู้จักมากที่สุดก็คงจะเป็นภาพเหมือนอาโนฟินีปี หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ค่ะ ภาพนี้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการเก็บรายละเอียดได้แบบน่าอัศจรรย์ ทั้งเสื้อผ้าขนสัตว์ โคมไฟระย้าทองเหลือง หรือแม้แต่ผลส้มที่วางอยู่ริมหน้าต่าง ทุกอย่างดูสมจริงมากๆ เหมือนภาพถ่ายเลยค่ะ
อ๋อ ผมเคยเห็นภาพนี้ จริงด้วย จุดที่หลายคนพูดถึงกันมาก ๆ คือกระจกนูนบานเล็ก ๆ ที่อยู่ด้านหลังใช่ไหมครับ ที่มันสะท้อนภาพคนอื่นในห้องด้วย
ใช่เลยค่ะ นั่นเป็นจุดที่น่าทึ่งมาก ในกระจกบานนั้นนะคะ เราจะเห็นภาพสะท้อนด้านหลังของคู่สามีภรรยาอาโนฟินีแล้วก็ยังมีร่างของคนอีกสองคนยืนอยู่ตรงประตู ซึ่งหนึ่งในนั้นน่ะ เชื่อกันว่าเป็นตัวของฟานไอค์เองด้วยนะ และแถมเหนือกระจกยังมีลายเซ็นเขียนว่า Johannes de Eyck Fuihic หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสี่ หรือยานฟานไอค์อยู่ที่นี่ ปี หนึ่งพันสี่ร้ ร้อยสามสิบสี่
เดี๋ยวนะครับ การซ่อนตัวเองไว้ในกระจกเงาเล็กๆ แบบนั้นเนี่ยนะ นั่นมันเหมือนกับลายเซ็นลับๆ หรือเป็นการประกาศตัวตนของศิลปินในฐานะพยานเลย เอ่อมีศิลปินคนอื่นทำแบบนี้อีกไหมครับในยุคนั้น หรือว่านี่มันบ่งบอกอะไรเกี่ยวกับบทบาทของศิลปินที่เปลี่ยนไปหรือเปล่าครับ
เป็นข้อสังเกตที่ยอดเยี่ยมเลยค่ะ การใส่ตัวเองหรือลายเซ็นที่ชัดเจนแบบนี้ในภาพเนี่ย เป็นสิ่งที่เริ่มเห็นได้มากขึ้นในยุคเรเนซองส์ค่ะ มันสะท้อนถึงสถานะของศิลปินที่เปลี่ยนไป จากเดิมที่เป็นแค่ช่างฝีมือที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักชื่อ กลายมาเป็นผู้สร้างสรรค์ที่มีตัวตน มีอัตลักษณ์แล้วก็ได้รับการยอมรับมากขึ้น การที่ฟานไอค์ปรากฏตัวในภาพไม่ว่าจะในฐานะศิลปินหรือพยาน ก็เป็นการเพิ่มมิติความหมายแล้วก็ความซับซ้อนกับภาพอย่างมากเลยทำให้ผู้ชมต้องครุ่นคิดถึงบทบาท ความสัมพันธ์ระหว่างศิลปิน ผู้ชมแล้วก็สิ่งที่ปรากฏในภาพค่ะ
มีอีกชิ้นที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือ แท่นบูชาเกนใช่ไหมครับ ที่ยิ่งใหญ่มาก
แน่นอนค่ะ แท่นบูชาเกนที่เสร็จปี หนึ่งสี่สามสอง เนี่ย เป็นผลงานชิ้นเอกอีกชิ้นที่ซับซ้อน แล้วก็เต็มไปด้วยรายละเอียดทางศาสนา มีประวัติศาสตร์ยาวนาน ผจญภัยมาเยอะมากค่ะ ถูกขโมย ถูกแยกส่วน แล้วก็เป็นที่ต้องการของผู้นำอย่างนโปเลียน หรือแม้แต่ฮิตเลอร์ด้วยซ้ำไป มีประเด็นน่าสนใจตอนบูรณะครั้งล่าสุดเมื่อปี สองพันยี่สิบ ที่มีการเปิดเผยใบหน้าดั้งเดิมของพระเมฆโปดก หรือลูกแกะที่เป็นสัญลักษณ์ของพระเยซูนะคะ ซึ่งหลายคนก็วิจารณ์ว่า เอ๊ะทำไมดูคล้ายมนุษย์จัง หรือดูแปลกๆไป แต่จากการศึกษาพบว่านี่คือลักษณะที่ฟานไอค์ตั้งใจวาดไว้ตั้งแต่แรกเลย เพื่อเน้นย้ำถึงความเป็นทั้งพระเจ้า และมนุษย์ของพระเยซู แล้วก็การเสียสละของพระองค์ค่ะ
โห น่าทึ่งทั้งเทคนิคและความหมายเลยนะครับ เอาล่ะ กลับมาที่ศูนย์กลางอย่างฟลอเรนซ์กันอีกครั้ง กับศิลปินที่ชื่อคุ้นหูมากๆซานโดร บอตติเชลลี ดูเหมือนสไตล์ของเขาจะต่างจากความสมจริงมากๆ แบบฟานไอค์พอสมควรเลยนะครับ
ใช่ค่ะ บอตติเชลลีเป็นปรมาจารย์ยุคเรเนซองส์ตอนต้นในฟลอเรนซ์ แต่แนวทางของเขาจะเน้นไปที่ความงามแบบสุนทรี ลายเส้นที่อ่อนช้อย แล้วก็การถ่ายทอดเรื่องราวจากเทพกรณำคลาสสิก ผสมผสานกับสัญลักษณ์ทางคริสตศาสนา เขามุ่งมั่นที่จะฟื้นฟูอุดมคติความงามแบบคลาสสิก ก็คือความกลมกลืน ความสมมาตร แล้วก็ความสมดุล แต่ถ่ายทอดออกมาในสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองมากๆค่ะ
ผลงานที่ทุกคนต้องรู้จักเลยก็คือกำเนิดวีนัส กับฤดูใบไม้ผลิใช่ไหมครับ ดูแล้วรู้สึกถึงบรรยากาศที่มันดูเหนือจริง สงบสงบ แต่ก็มีชีวิตชีวา
มันเกิดจากอะไรครับ
ส่วนหนึ่งก็เกิดจากการใช้สีที่สว่างสดใสนะคะ แต่ก็ดูนุ่มนวลแล้วก็การเน้นลายเส้นที่โค้งมนอ่อนหวาน มากกว่าจะเน้นแสงเงาที่สมจริงแบบสุดขั้วทำให้ภาพของเขามีลักษณะคล้ายๆ ภาพประกอบในเทพนิยาย มีบรรยากาศที่ชวนฝัน สง่างาม นอกจากนี้เขายังเก่งมากในการจัดวางองค์ประกอบภาพที่ดูสมดุล แต่ก็มีการเคลื่อนไหวทำให้ภาพดูนิ่งสงบ แต่ก็ไม่แข็งกระด้างค่ะ
แล้วเรื่องสัญลักษณ์ล่ะครับ เห็นว่างานของเขาก็เต็มไปด้วยความหมายซ่อนเร้นเหมือนกัน
แน่นอนค่ะ แม้จะดูสวยงามสบายตา แต่งานของบอตติเชลลีเต็มไปด้วยสัญลักษณ์ที่ซับซ้อนมาก ๆ ซึ่งมักจะเชื่อมโยงแนวคิดแบบ Neoplatonism ที่เฟื่องฟูในฟลอเรนซ์ยุคนั้น เข้ากับตำนานเทพเจ้าแล้วก็คริสตศาสนาทำให้ภาพมีความหมายหลายชั้น ชวนให้ผู้ชมต้องใช้เวลาพินิจพิจารณาตีความ ซึ่งนี่ก็เป็นอีกปัจจัยที่ทำให้ผลงานของเขามีเสน่ห์แล้วก็น่าสนใจมาจนถึงปัจจุบันค่ะ
การใส่สัญลักษณ์ซับซ้อนขนาดนั้น คนในยุคนั้นเขาเข้าใจหรือตีความกันยังไงครับ มันมีคำตอบที่ถูกต้องแค่หนึ่งเดียวไหม หรือว่าเปิดให้ตีความได้หลากหลายครับ
อืม เป็นคำถามที่ดีค่ะ สัญลักษณ์พวกนี้เนี่ยสำหรับผู้ชมในยุคนั้น โดยเฉพาะกลุ่มปัญญาชน ผู้อุปถัมภ์ที่คุ้นเคยกับวรรณกรรมคลาสสิก ปรัชญานีโอเพลโตนิกซึมก็น่าจะพอเข้าใจแล้วก็ถอดรหัสความหมายหลักๆ ได้นะคะ แต่ในขณะเดียวกัน ศิลปะของบอตติเชลลีก็เปิดพื้นที่ให้กับการตีความที่หลากหลายได้เหมือนกันค่ะ อาจจะไม่ได้มีคำตอบสุดท้ายเพียงหนึ่งเดียวเสมอไป ขึ้นอยู่กับพื้นฐานความรู้ มุมมองของผู้ดูแต่ละคน ซึ่งก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของงานศิลปะที่ยอดเยี่ยมนะคะ
มาถึงชื่อที่ยิ่งใหญ่ชื่อสุดชื่อหนึ่งของยุคนี้เลย แล้วก็อาจจะของโลกศิลปะเลยก็ว่าได้ เลโอนาร์โด ดาวินชีครับ บุคคลที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นต้นแบบของมนุษย์เรเนซองส์อย่างแท้จริง
ไม่ผิดเลยค่ะ ดาวินชีคืออัจฉริยะรอบด้านของจริง เขามีความสนใจความสามารถที่หลากหลายมาก ๆ ตั้งแต่จิตรกรรม ประติมากรรม สถาปัตยกรรม ดนตรี ไปจนถึงวิทยาศาสตร์ กายวิภาคศาสตร์ พฤกษศาสตร์ วิศวกรรม การบิน โอ้โห อีกมากมายเลยค่ะ ความรู้ความเข้าใจในศาสตร์ต่าง ๆ เหล่านี้ โดยเฉพาะกายวิภาค กลศาสตร์ แล้วก็ทัศนศาสตร์ทำให้เขาสามารถสร้างสรรค์ผลงานศิลปะที่สมจริง แล้วก็เปี่ยมด้วยชีวิตชีวาได้อย่างน่าทึ่ง ดันจะเห็นได้จากภาพสเก็ตช์ต่างๆ แล้วก็ภาพวิทรูเวียนแมนอันโด่งดัง ที่แสดงถึงความเข้าใจในสัดส่วนของมนุษย์ตามหลักคลาสสิกค่ะ
ผลงานจิตรกรรมที่ทุกคนรู้จักก็คือโมนาลิซากับอาหารค่ำมื้อสุดท้าย ทำไมภาพโมนาลิซาถึงกลายเป็นภาพที่โด่งดังที่สุดในโลกไปได้ครับ
มันมีอะไรมากกว่ารอยยิ้มปริศนาหรือว่าเทคนิคการวาดที่ยอดเยี่ยมหรือเปล่าครับ
นอกจากเทคนิคสฟูมาโตนะคะ หรือการเกลี่ยสีให้ดูกลืนกันอย่างนุ่มนวลจนแทบไม่เห็นรอยต่อ ซึ่งดาวินชีใช้ได้อย่างเชี่ยวชาญมากๆ สร้างบรรยากาศลึกลับชวนฝันแล้วเนี่ย ดิฉันคิดว่าความดังของโมนาลิซาเกิดจากหลายปัจจัยประกอบกันนะคะ ทั้งบุคลิกที่ดูเหมือนมีชีวิตจริง ๆ จ้องมองกลับมายังผู้ชม รอยยิ้มที่ตีความได้หลายๆ มากๆ รวมถึงประวัติศาสตร์ของภาพเอง ที่เคยถูกขโมยไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ซึ่งสร้างกระแสความสนใจไปทั่วโลกเลย ปัจจัยนี้รวมๆกันทำให้ภาพนี้มีสถานะเป็นเหมือนไอคอนทางวัฒนธรรมไปแล้วไม่ใช่แค่ภาพวาดธรรมดาค่ะ
แล้วเรื่องสมุดบันทึกที่เขาเขียนด้วยลายมือกลับด้านล่ะครับ อันนี้มีใครรู้ไหมครับว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น
กลับด้านหรือ mirror writing เนี่ยยังไม่มีข้อสรุปแน่ชัดค่ะ บางก็ว่าเพื่อเก็บเป็นความลับ บางก็ว่าเพราะเขาถนัดซ้าย การเขียนจากขวาไปซ้ายอาจจะง่ายกว่า แล้วหมึกก็ไม่เปื้อนมือ แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไร มันก็ยิ่งเสริมภาพลักษณ์ความเป็นอัจฉริยะที่ดูล้ำลึก แล้วก็อาจจะเข้าใจยากของเขาเข้าไปอีกนะคะ การศึกษาด้านวิศวกรรม สิ่งประดิษฐ์ของเขาก็แสดงถึงความเข้าใจทางเทคนิคที่ก้าวนำยุคสมัยไปมาก จนหลายคนมองว่าเขาเป็นเหมือนผู้หยั่งรู้อนาคต แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของยุคสมัยใหม่เลยทีเดียวค่ะ
ครับ แล้วเมื่อพูดถึงดาวินชีก็อดไม่ได้ที่จะนึกถึงอีกหนึ่งยักษ์ใหญ่แห่งยุคเรเนซองส์ไมเคิลแองเจโลซึ่งก็มาจากฟลอเรนซ์เหมือนกัน แล้วก็ได้รับฉายาว่า Il Divino หรือผู้ศักดิ์สิทธิ์เลยทีเดียว
ใช่ค่ะ ไมเคิลแองเจโลเป็นอีกขั้วหนึ่งของความเป็นอัจฉริยะในยุคเดียวกันเลย แม้จะอายุน้อยกว่าดาวินชี แต่ก็มีความสามารถหลากหลายไม่แพ้กัน ทั้งจิตรกรรม ประติมากรรม แล้วก็สถาปัตยกรรม งานของเขามีพลัง มีความยิ่งใหญ่ แล้วก็ความรู้สึกที่เข้มข้น หรือที่เรียกว่า terribilità นะคะ คือความน่าเกรงขามอย่างเห็นได้ชัดเลย ไม่ว่าจะเป็นภาพบนเพดานโบสถ์ซิสทีน ภาพการพิพากษาครั้งสุดท้าย หรือประติมากรรมระดับ masterpiece อย่างเดวิดแล้วก็เปียตาค่ะ
เดวิดของไมเคิลแองเจโลนี่ถือเป็นสุดยอดงานประติมากรรมเลยนะครับ หลายคนอาจจะมองว่าสมบูรณ์แบบมาก ๆ แต่ในยุคนั้นมีเสียงวิจารณ์บ้างไหมครับ เกี่ยวกับสัดส่วนหรือการแสดงออก
อืม เป็นคำถามที่น่าสนใจค่ะ แม้จะได้รับการยกย่องอย่างสูงนะคะ แต่ก็มีข้อถกเถียงหรือวิจารณ์อยู่บ้างเหมือนกันค่ะ เช่นเรื่องสัดส่วนของมือแล้วก็ศีรษะที่ดูใหญ่กว่าปกติเมื่อเทียบกับลำตัว ซึ่งบางก็ว่าเพื่อให้ดูสมส่วนเมื่อมองจากมุมต่ำ เพราะเดิมทีเขาตั้งใจจะวางไว้บนที่สูงนะคะ บางก็ว่าเป็นความตั้งใจของศิลปินที่จะเน้นเรื่องสติปัญญาและการกระทำ นอกจากนี้ลักษณะที่ดูเคร่งขรึม เต็มไปด้วยพลัง ก็แตกต่างจากเดวิดของโดนาเตลโลที่ดูอ่อนเยาว์กว่า ซึ่งก็สะท้อนถึงการตีความที่ต่างกันของศิลปินแต่ละคนค่ะ
ที่น่าสนใจอีกอย่างคือ เขาเป็นศิลปินคนแรก ๆ ที่มีคนเขียนชีวประวัติให้ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ เรื่องนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับยุคสมัย หรือตัวเขาเองครับ
การมีชีวประวัติตีพิมพ์ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยถือเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาอย่างยิ่งเลยค่ะ ในยุคนั้น แล้วมันก็บ่งบอกถึงสถานะที่เปลี่ยนไปของศิลปินอย่างชัดเจนเลย จากเดิมที่เป็นเพียงช่างฝีมือที่ทำงานตามใบสั่ง กลายมาเป็นอัจฉริยะ ผู้สร้างสรรค์ที่ได้รับการยกย่องนับถือในระดับสูง มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก แล้วเรื่องราวชีวิตของพวกเขาก็เป็นที่สนใจของผู้คน แสดงให้เห็นว่าไมเคิลแองเจโลได้รับการยอมรับในฐานะบุคคลสำคัญแห่งยุค ไม่ใช่แค่ช่างปั้นหรือจิตรกรธรรมดาธรรมดาค่ะ
ครับ พูดถึงศิลปินชายที่เป็นยักษ์ใหญ่กันมาเยอะแล้ว อยากจะชวนคุยถึงศิลปินหญิงคนสำคัญในยุคนี้บ้างครับ โซโฟนิสบา อังกิโซลา ชื่อนี้อาจจะไม่คุ้นหูเท่าไหร่ แต่เธอก็เป็นบุคคลที่น่าสนใจมากๆครับ
สำคัญมากเลยค่ะที่เราต้องไม่ลืมศิลปินหญิง เพราะในบริบทสังคมยุคเรเนซองส์เนี่ย ผู้หญิงแทบจะไม่มีโอกาสได้เป็นศิลปินอาชีพเลยนะคะ ข้อจำกัดทางสังคม การศึกษาทำให้พวกเธอถูกกีดกันอย่างมาก ผู้หญิงที่สนใจศิลปะมักจะถูกมองเป็นแค่มือสมัครเล่น หรือได้อย่างมากก็ช่วยงานในสตูดิโอของพ่อหรือพี่ชาย แต่ว่าโซโฟนิสบาอังกิโซลาคือข้อยกเว้นที่น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ เธอมาจากครอบครัวขุนนางชั้นรองในเครโมนาที่สนับสนุนการศึกษาด้านศิลปะให้ลูกสาวอย่างเต็มที่เลย แล้วเธอก็กลายเป็นศิลปินหญิงคนแรก ๆ ที่สร้างชื่อเสียงโด่งดังในระดับนานาชาติได้สำเร็จค่ะ
เธอสร้างชื่อเสียงขึ้นมาได้ยังไงครับ ในเมื่อมีข้อจำกัดมากมายขนาดนั้น
เธอเริ่มต้นจากการวาดภาพเหมือนตนเองแล้วก็ครอบครัว ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสามารถที่โดดเด่นนะคะ ผลงานของเธอไปเข้าตาไมเคิลแองเจโล ซึ่งก็ให้คำแนะนำแล้วก็ชื่นชมฝีมือเธอ ชื่อเสียงของเธอก็เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดได้รับเชิญให้ไปเป็นนางสนองพระโอษฐ์แล้วก็จิตรกรประจำราชสำนักของพระเจ้าเฟลิเปที่สองแห่งสเปนค่ะ ที่นั่นเธอได้วาดภาพเหมือนให้กับเชื้อพระวงศ์ขุนนางชั้นสูงมากมาย สไตล์ของเธอดูมีความเป็นธรรมชาติ ไม่เป็นทางการมากนักเมื่อเทียบกับภาพเหมือนในราชสำนักอื่น ๆ ซึ่งอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผลงานเธอดูทันสมัยในสายตาคนยุคปัจจุบันนะคะ
แล้วสไตล์ของเธอมีความแตกต่าง หรือว่าผสมผสานอิทธิพลจากที่ไหนบ้างครับ
สไตล์ของอังกิโซลาเนี่ยได้รับอิทธิพลจากครูของเธอ แล้วก็จากศิลปะยุคเรเนซองส์ตอนบนของอิตาลีนะคะ แต่เธอก็พัฒนารูปแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง โดยเฉพาะในภาพเหมือนที่เน้นการแสดงออกทางอารมณ์ บุคลิกภาพของตัวแบบอย่างเป็นธรรมชาติ มีความละเอียดอ่อนในการเก็บรายละเอียดเสื้อผ้าเครื่องประดับ แต่ก็ไม่แข็งกระด้าง การที่เธอได้ไปทำงานในราชสำนักสเปน ก็ทำให้เธอได้สัมผัสกับอิทธิพลจากศิลปะอื่น ๆ ในยุโรปด้วยค่ะ
มีเกร็ดที่น่าสนใจคือ เธอไม่ได้รับค่าจ้างเป็นเงินโดยตรงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เนื่องจากเธอมีสถานะเป็นสตรีสูงศักดิ์ การรับค่าจ้างเป็นเงินอาจจะถูกมองว่าไม่เหมาะสม ดังนั้นราชสำนักหรือผู้อุปถัมภ์ก็จะตอบแทนเธอด้วยของขวัญล้ำค่าแทน เช่นเพชรพลอย ผ้าไหม หรือการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งที่มีเกียรติ ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นถึงโครงสร้างทางสังคม และก็ข้อจำกัดที่ศิลปินหญิงต้องเผชิญในยุคนั้น แม้ว่าจะประสบความสำเร็จอย่างสูงก็ตามค่ะ
มาถึงศิลปินคนสุดท้ายที่เราเลือกมาคุยกันในวันนี้ครับ ซึ่งถือเป็นศิลปินรุ่นหลังของยุคเรเนซองส์แต่ก็มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการปูทางไปสู่ยุคบาโรก นั่นคือคาราวัจโจ
คาราวัจโจเป็นศิลปินที่มีชีวิตโลดโผนแล้วก็สร้างผลงานที่ปฏิวัติวงการศิลปะอย่างแท้จริงเลยค่ะ เขาปฏิเสธแนวทางความงามในอุดมคติแบบเรเนซองส์ตอนกลางนะคะ แล้วก็หันมาเน้นความสมจริงแบบถึงแก่นเลย รวมทั้งอารมณ์ที่รุนแรงเข้มข้น เทคนิคสำคัญที่เขานำมาใช้แล้วก็กลายเป็นเอกลักษณ์เลยก็คือ chiaroscuro หรือการใช้แสงเงาที่ตัดกันอย่างรุนแรงค่ะ
เทคนิคนี้มันสร้างผลกระทบต่อภาพยังไงบ้างครับ ต่างจากศิลปินคนก่อนๆยังไง
ก่อนหน้าคาราวัจโจเนี่ยถึงแม้จะมีการใช้แสงเงาเพื่อสร้างมิตินะคะ แต่โดยรวมภาพมักจะยังสว่าง แล้วก็ค่อนข้างนุ่มนวล แต่ chiaroscuro ของคาราวัจโจเนี่ยมันสุดขั้วกว่ามากค่ะ เขาใช้ความมืดและความสว่างที่ตัดกันอย่างชัดเจนทำให้วัตถุหรือบุคคลในภาพดูโดดเด่นขึ้นมามากๆ สร้างมิติที่ลึก แล้วก็บรรยากาศที่เต็มไปด้วยดราม่าความลึกลับหรือความตึงเครียด มันทำให้ฉากต่างๆ โดยเฉพาะฉากทางศาสนาดูราวกับเกิดขึ้นจริงตรงหน้าผู้ชมเลย มีชีวิตชีวาแล้วก็สัมผัสได้ถึงอารมณ์ความรู้สึกอย่างรุนแรงค่ะ
ได้ยินว่าเนื้อหาในภาพของเขาก็มักจะดูแรงแล้วก็สมจริงมากๆด้วยใช่ไหมครับ แม้แต่ในภาพทางศาสนา
ถูกต้องเลยค่ะ คาราวัจโจมักจะเลือกนำเสนอช่วงเวลาที่เข้มข้นที่สุด หรือน่าตกใจที่สุดของเรื่องราวทางศาสนา เช่นภาพการตัดหัวนักบุญจอห์นแบปติสต์หรือการตรึงกางเขนนักบุญปีเตอร์ ที่แสดงความเจ็บปวดอย่างสมจริงมากๆ ที่สำคัญคือเขาใช้คนธรรมดาทั่วไป คนยากจนหรือแม้กระทั่งโสเพณี มาเป็นแบบให้กับบุคคลศักดิ์สิทธิ์ เช่นพระแม่มารีหรือเหล่าอัครสาวก ซึ่งการท้าทายขนบเดิมอย่างมาก แล้วก็ทำให้ภาพเหล่านั้น ดูมีความเป็นมนุษย์ ดิบๆ แล้วก็เข้าถึงได้ง่ายสำหรับคนทั่วไป แต่แน่นอนก็สร้างความขัดแย้งกับทางศาสนาจักรในบางครั้งเหมือนกันค่ะ
การที่เขากล้าใช้คนธรรมดามาเป็นแบบให้บุคคลศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ มันส่งผลยังไงต่อการรับรู้ภาพทางศาสนาในยุคนั้นครับ มีปฏิกิริยาต่อต้านเยอะไหม
มีทั้งเสียงชื่นชมแล้วก็ต่อต้านเลยค่ะ ฝ่ายที่ชื่นชมก็มองว่าการทำแบบนี้ทำให้เรื่องราวในพระคัมภีร์ดูเป็นจริงเป็นจังมากขึ้น เข้าถึงง่าย แล้วก็กระตุ้นศรัทธาในหมู่คนธรรมดาได้ดี แต่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมหรือผู้เคร่งศาสนาก็มองว่าการลดทอนความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตามนะคะ แนวทางที่สมจริงแล้วก็เต็มไปด้วยอารมณ์ดราม่าของคาราวัจโจเนี่ยได้ส่งอิทธิพลอย่างมหาศาลเลยต่อศิลปินในยุคบาโรกต่อมาทั่วยุโรป อย่างเช่นเรมแบรนต์หรือเบลัสเกส พวกเขาต่างก็นำเทคนิค chiaroscuro แล้วก็การแสดงอารมณ์ที่เข้มข้นไปปรับใช้ในงานของตัวเองค่ะ
จากที่เราไล่เลียงกันมาตั้งแต่บรูเนเลสกี้จนถึงคาราวาโจ จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่ายุคเรเนซองส์เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง และก็สร้างสรรค์นวัตกรรมทางศิลปะที่น่าทึ่งจริง ๆ ซึ่งวันนี้เราได้สัมผัสแค่ส่วนหนึ่งจากศิลปิน แปด ท่านนี้เท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ เรื่องราวแล้วก็ผลงานเหล่านี้เป็นเพียงภาพสะท้อนส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในโลกทัศน์ของชาวยุโรปนะคะ มันทำให้เราเห็นการเปลี่ยนผ่านจากยุคกลางมาสู่ยุคสมัยใหม่ แต่ก็น่าจะชวนให้คิดต่อไปนะคะว่า นอกเหนือจากเทคนิค รูปแบบทางศิลปะที่พัฒนาไปอย่างก้าวกระโดดแล้วเนี่ย อะไรคือแก่นความคิดหรือมุมมองต่อโลกและมนุษย์ที่เปลี่ยนไปอย่างแท้จริง ซึ่งสะท้อนออกมาผ่านงานศิลปะเหล่านี้ ความเชื่อมั่นในเหตุผล ศักยภาพของมนุษย์ การหวนกลับไปหาภูมิปัญญาคลาสสิก สิ่งเหล่านี้มันก่อร่างสร้างตัวตนของโลกตะวันตกในยุคต่อมายังไง แล้วความคิดหรือมุมมองเหล่านั้นยังคงส่งผลกระทบ หรือเชื่อมโยงมาถึงวิธีคิด มุมมองของเราในปัจจุบันได้ยังไงบ้างคะ
เป็นคำถามที่เปิดมุมมองแล้วก็น่าเก็บไปขบคิดต่อยอดจริง ๆ ครับสำหรับการเจาะลึกเรื่องราวศิลปินเอกแห่งยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาในวันนี้ ก็คงต้องหมดเวลาลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ